รวมรถมือสอง jk ขอนำเสนอเก๋งมือสองราคาประหยัดให้ท่านได้รับชมกันนะคะ รถ Toyota Corona ค่ะ คันนี้รถปี เก้าห้า นะคะ ราคา สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทค่ะ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก หัวฉีด เป็นรถเก๋งมือสองเกียร์ธรรมดา เมื่อเทียบกับอายุนี่ตัวรถสภาพดีเลยนะคะทุกท่าน รถปี เก้าห้า นะคะ พวงมาลัยพาวเวอร์ เครื่องดี แอร์เย็นยังขับทางไกลได้นะคะ ชุดโอนมีครบ ภาษีเต็ม รถพร้อมใช้อยู่ที่จังหวัดลำปางค่ะ ภายในเป็นเบาะหนังนะคะ รถเกียร์ธรรมดากระจกขึ้นลงเป็นมือหมุนนะคะ ทั้งสี่บานเลยค่ะ เครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี หัวฉีดค่ะทุกท่าน เครื่องทนทานใช้งานได้สบายนะคะ ตัวรถเมื่อเทียบกับอายุนี่สภาพค่อนข้างสมบูรณ์เลยทีเดียว สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท กำลังมองหาใช้กันอยู่นะคะ ลองเข้าไปดูตัวจริงกันก่อนค่ะ โทรคุยสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเบื้องต้น ติดต่อได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนะคะ เป็นช่องทางเดียวที่ติดต่อผู้ขายได้ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ